เจมีเรื่องจะสารภาพ
อะไร
ที่เจพาเรออกไปข้างนอก เพราะว่าเจมีแผนกระชากหน้ากากโจร
เจพูดบ้าบออะไรของเจเนี่ย
ไม่ได้พูดบ้าพูดบออะไร เจพูดความจริง แล้วตอนนี้ก็จับได้แล้วด้วย
โจรบ้าโจรบออะไรของเจ๊ฉันไม่รู้เรื่องหรอกนะ
เร สารภาพความจริงมา หรือจะให้น้าเปิดหลักฐาน ว่าเรรวมหัวกับตรึงตราวางแผนกันใส่ร้ายส้ม
รวมถึงเรื่องที่คุณแกล้งส้ม จนแทบเดินไม่ได้ ผมสงสัยว่าเป็นคุณ
แกจะหนีไปไหน
ฉันจะกลับไปดูแลพ่อกับแม่
ไปก็เท่านั้น ยังไงตำรวจก็ตามไปจับแกอยู่ดี
พี่โตต้องช่วยฉันนะ ฉันไม่อยากติดคุก มันมีภาพหลักฐานเอาผิดฉัน ยังไงฉันก็ไม่รอด
ไม่มีหรอก
ไม่มี หมายความว่ายังไง
ฉันแค่ลองใจแก ดูสิ ว่าจะใส่ร้ายอะไรคุณส้ม แล้วมันก็เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย
คิดว่าตัวเองฉลาดนักเหรอ แต่ยังโง่กว่าฉัน ถ้าไม่มีหลักฐานว่าฉันทำ ยังไงคนผิดก็เป็นนางสลาสินีอยู่ดี เกมนี้ ฉันชนะ
หรือจะให้น้าเปิดหลักฐาน ว่าเรรวมหัวกับตรึงตราวางแผนกันใส่ร้ายส้ม
รวมถึงเรื่องที่คุณแกล้งส้ม จนแทบเดินไม่ได้
นางเลไล
ผู้หญิงคนนี้ สารภาพความจริงมาหมดแล้ว
ไม่จริงอะ นางโง่นาง ไหนบอกจะไม่พูดอะไรไงนางโง่โง่โง่ที่สุดเลยโง่นางโง่นางโง่
แกทำผิดมาเยอะถึงเวลาแล้วที่แกจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไป
ไปไหนปล่อยปล่อยฉันนะปล่อยนี่พี่ตกปล่อยจะไปไหน
อยากขอบคุณเธอจริงๆที่เดินเข้ามาให้ฉันมีวันที่สดใส